ข่าวมันไม่ข่าวคนเนาะ
มาได้พี่น้องเอ้ย
เออ
กินข้าวได้บัดนี้กินข้าวแรง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคน วันนี้คอยได้มาป่าครับ เบ้าชอนเพิ่น แล้วก็ครับพลเมของเพิ่น
พอยองเมื่อตอนนี้นะ
ตอนนี้ลุย ทางมาขี้ตมบักลายทางกะยะแต่ตอนนี้ยังมีท่านฮอดแล้วเฮาก็เลยแวะเก็บมาอย่างเข้าก่อน อันนี้ยังดิบอยู่นะพี่น้องเอ้ย
บ้างกินเลย
มาอย่างเข้าเก็บอยู่ข้างทาง
โอ้บ้างกินแล้วนี่นะ
โอ้มีบ้าง
ฮะ บ้างกินแล้วพวกไงหนึ่งโอ้
มาอย่างเข้ามันจะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเอ้ยน่ะนี่เฮาจะกินเนอร์มัน กินอยู่เนอร์มันนี่ น่าชุมพลก็กินอยู่ชุมพลก็ รถไถก็มีทันดับเลยนะครับ รสชาติมันก็จะหวานๆชุ่มๆ เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องไปต่อเนาะ ตอนนี้ยังมีท่านฮอดจุดหมายพี่น้องเลย ตัดนี้ตัดเลยตัดดีกว่า ตอนนี้กำลังจะอ้อด่านห้วยตีอยู่พี่น้องเอ้ย วิทย์ห้วยนี่ก็อ้อด่าน
นี่ท่านเน่าอันนี้ ได้อยู่นี่
เก็บเอาไปได้เก็บเอาแทน
น่าเป็นไข่อยู่ก็มีทางนะ
อ่ะอ๋อบอก
เออ
เน่าไหน
ฮะเป็นไข่ปลูปลู
มันมีคนตายมาเน่าหมดเห็ดจ้ะ
ขี้คนนี้ขี้ควายควายเอาขี้ที่นี่เนาะ
อันนี้เมนมาเห็ดละโงกเฮ็ดเพื่อนี่
เน็ตไข่
เฮ็ดไข่บ่แบบนี้นะ
ขี้เพื่อปั่นนี่ขี้ช้างบ่
เชลอ
ขี้ช้างมาใช่ไหมขี้ควาย
ที่นี่เนาะ
เมื่อกี้เขามาหาเฮ็ด เลาะมาฮอดกอหน่อไม้นี่ล่ะ มีแม่ไก่บินออกพึบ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  นะฮะจะพาพี่น้องเบิ่งก่อน
นี่เห็นไปเฮาอยู่นี่เนาะ
นะฮะทางมันนะ
พอเห็นผัดบินเอาพร้อมโลด
ซี่โน่ยไข่มันนะแต่เฮาไม่ได้เอาเนาะปลามันไข่ให้มันเฮา <laughs> หันหน้ามือโตล่ะ
บ่ได้
ฮ้อนเด้
มือโตแล้ว
เอาละพักก่อน เอานะ ได้บ่ชอน
ได้ล่ะ
แย่พี่น้องเอ้ย หลังจากหาเห็ดก็ย่างมาก็เห็นแย่หูจกก็ปุดออกมา
<laughs>
นะฮะ
อันนั้นบ่แย่นะ
คือแล่นนี่เนาะ
เออ ตัวนี้น้อยหนึ่ง
คือแล่น
ลูกมันยังมีทันเยอะคัก
เออ อันตัวเยอะกว่านี้ก็มีบ่
ซ้ำนี่
คันเยอะคักมันจะแทรกแดงๆนะ มันกำลังแดงก่อน ตอนทำอิดว่าเยอะท่าเขามาสอนกับเมเพิ่นอยู่ด่าน แต่มาเห็นเห็ดละโงกก่อนน่ะ ลงไปเก็บอีกพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ นะฮะพี่น้อง นะฮะ ทางเห็ดละโงกแดง ทางเห็ดละโงกขาว อ๋อนะ นะฮะ โอ้ ตัวพ่อยดิ จับได้เดียวก็หักแล้วพี่น้องเลยนะ เดี๋ยวเอิ้นหาซุมบ่สอน เฮ้ย วู้ เพิ่นตอบแล้วพี่น้องเอ้ย เสียงตอบอยู่ตรังภูไก่ขนาดโลน เออ ตกเยอะขนาดโลน พี่เหลือกินมัน โอ้ แม่งอันนะ บ้งกือกินนะพี่น้องเอ้ย บ้งกือกินเห็ด มันออกอยู่เงาจิก เงาไม้จิกมันออก ดอกงามขนาดอันนี้ชื่อ
ได้หลายอีหลีเฮ็ดก็ได้ หาม้วนขนาดแล้ว
เชือหนึ่งพอดีเต็มกระยังพอดีพี่น้องเอ้ย
อันนี้หาก็ออกได้นี่ นี่ หายังไง
ซุ่มหาก็ออกก็มี
เกือบเต็มกระยัง เดี๋ยวงกไปแล้ว
ไปต่อได้พี่น้องกันบ้านนี้
เอากินไปเชื่อก่อน
นะ รถก็ค่ายแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอารถขึ้นแน่ แล้วก็เดี๋ยวเก็บเห็ดละโงกแน่นะ เห็ดละโงกก็หลายนะฮะ นะฮะ ດຽວນີ້ກະເຮົາກໍໄດ້ມາຮອດບ່ອນທີ່ຈຸດໝາຍເນາະ ຈຸດທີ່ຈະພັກ. ເຮົາຈະຍ່າງໄປພັກຢູ່ເໜືອພຸ້ນ ລົດກະຈະຈອດໄວ້ນີ້. ເຮົາຈະໄປພັກຢູ່ປະຖ້ຳມື້ນີ້ນະ. ດຽວຕອນນີ້ຂ້ອຍຈະພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງຈຸດທີ່ຂ້ອຍຈະໄປນອນຢູ່ມື້ນີ້ ນອນຄືນນີ້ນະ ແລ້ວກະວ່າມັນຈະສະດວກ ຫຼືວ່າຍະສ່ຳເລີ ບ່ອນທີ່ຈະພັກ. ນີ້ກໍມັນຈະເປັນຫ້ວຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫ້ວຍນ້ຳໄຫຼບີຄາດ ຫ້ວຍເຍີ ຫ້ວຍນີ້ມັນຈະເປັນແກ້ງ. ເຮົາຢູ່ນີ້ມັນຈະເໝາະກັບການໃຊ້ນ້ຳ ຕໍ່ການໜຶ້ງເຂົ້າຂອງເຮົາ ສະດວກ ນ້ຳກິນ ນ້ຳໃຊ້. ເຮົາຈະຢູ່ນີ້ ເຮົາຈະຢູ່ນີ້ປະມານ 2 ຄືນ ພັກຢູ່ນີ້ຫາປາ.
ໂອ້ ໝົດນະ ໝົດງານ.
ຕອນນີ້ຊຸມເຮົາກໍໄດ້ມາຫຼົບຝົນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໃນຖ້ຳນີ້. ຫຼົບຝົນຢູ່ໃນຖ້ຳນີ້ ຖ້ຳນີ້ກໍແຄບເລີຍ ໜ້າຫາໂຫລະ
ໂຫລະ ໂຫລະ
ໜ້າຫາ ແຄບປັບໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສ້າງທີ່ພັກກໍຍັງບໍ່ທັນແລ້ວຊ້ຳ ຫາກໍຂົນຫີນມາໄດ້ສອງສາມກ້ອນໜຶ່ງ. ຖ້າຝົນຕົກມີເອີ້ນນະ ຈົນຄ່ຳມື້ນີ້ ສົງໄສເຮົາຈະບໍ່ມີໝ່ອງພັກແລ້ວມື້ນີ້ ສົງໄສຈະໄດ້ນັ່ງກັບເຈົ້າຢູ່ນີ້ທັງຄືນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຕອນນີ້ຝົນກະເລີ່ມຢຸດແດ່ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົງກະລົງຫຼາຍ ລົງພໍເປັນພອຍ ແລ້ວກະເຮົາກະຈະໄດ້ເຮັດທີ່ພັກຕໍ່ບາດນີ້ ເພື່ອມັນໄດ້ຢູ່ໄດ້ອາໄສພາຍໃນຄືນນີ້ມື້ນີ້ນະ.
เป็นได้ไหมแล้วนะ นี่แล้วได้พี่น้องเอ้ย ที่เหลือก็ เฮามีเครือมัดเนาะ มันจะกิ้งไปกิ้งมา เฮาก็ใช้ไม้นี่นะ ผ่าแล้วก็แนบ เฮาแนบสองข้างเอามื้อนี้ แนบสองข้างแล้วก็ผ้ายางมุง มุงตัวนี้ ก็แล้วบัดนะ
ເພາະມັນອັນນີ້ມັນກາເດ້.
ขึ้นขะโยมลงเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย มันจะนอนได้ 3 คนบ่ โอ้ บ่ย้าน ໄດ້ເສີຍ. ດຽວຕໍ່ໄປຈະທຳຫຼັງຄາເດ້ພີ່น้อง ບາດນີ້ນະ ເອົາຜ້າຢາງມຸງ.
ຄ່ຳແລ້ວ.
ຄ່ຳພໍດີ ສ້າງທີ່ພັກແລ້ວ ຄ່ຳພໍດີພີ່ນ້ອງ. ເຫັດກໍເພິ່ນລ້າງແລ້ວເນາະ ພໍດີເລີຍ ເຮົາສ້າງທີ່ພັກແລ້ວ ແກງເຫັດກິນເຂົ້າມື້ນີ້. ທີ່ພັກກໍສ້າງແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມຸງຫຼັງຄາແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ. ເຮົາກໍອາດຈະໃຊ້ໄມ້ຄືເຄີຍລະ ເພາະວ່າມັນນີ້ມີເຄີ ມັນນີ້ມີບ່ອນຈ້ອງນະ ໃຊ້ໄມ້ມັດ ມັດເຊືອຜ້າຢາງແລ້ວກໍຢອດລົງ ເພາະວ່າເຮົາເຮີມັນເຂັງເດ້ຊະ. ຖ້າເຮົາໃຊ້ເຊືອຜຸແລ້ວມັນມີໝ່ອງດຶງລົງຕາລາງນະ ມັນເປັນເຫວ. ທີມງານເຮົາສ້າງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເວລາກໍຢູ່ປະມານທີ່ 6 ໂມງ 6 ໂມງເຄິ່ງນີ້ລະ. ສາວໆເພິ່ນກໍດັງໄຟເຮັດກິນທ່ານະ ເຕັມຈະໜຶ້ງເຂົ້າ. ດຽວຈະແກງເຫັດມື້ນີ້ນະ ກິນນະ. ຫຼັງຈາກລ້າງແລ້ວກໍໄດ້ຄູ່ໜຶ່ງເຫັດນະ ຕອນເກັບມານຳທາງຫັ້ນລະ. ຫຼັງຈາກສ້າງທີ່ພັກແລ້ວ ເຮົາກໍໄປຫາກ້ານ ກ້ານກໍມີໄດ້ພີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວໆເພິ່ນກໍຢູ່ບ່ອນໜຶ້ງເຂົ້າ ໜຶ້ງເຂົ້າທ່າ ທຳການໄປແກງເຫັດນະຮະ. ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ທັນກິນເຂົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາກໍມີໄດ້.
ເຄີຍໄດ້ກິນລະ ຍັງແຕ່ແກງເຫັດ.
ຫິວເຂົ້າແຮງຂະໜາດໂລດ.
ໜ້າຂ້ອຍຍຳກິນໝີ່ນີ້. ເອົາ ຍຳກິນ ພໍໄດ້ແກງຢູ່.
ປາກໍໄດ້ໜ້ອຍດຽວເດີ ສອງໂຕສາມໂຕ.
ບ່າວສອນເພິ່ນໄດ້ປາກົດ.
ປາເຢັນຕົກໃຫຍ່ຍັງບໍ່ໄດ້ ບີຢູ່
ພໍບໍ່ໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ແກງເຫັດລະໂງກ ທັງໜຶ້ງທັງແກງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ໄດ້ ແກງເຫັດລະໂງກກໍສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້.
ເອົາລະ ເອົາລະ ມີເຫັນຄັບ.
ໄດ້ເວລາກິນນະພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ໄດ້.
อิ่ม
ข่าวมันที่ข่าวเขาเนาะข่าวแห้ง
มาได้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้กินข้าว
กินข้าวได้บ้านนี้กินข้าวแรงหากินข้าวแรงเดี๋ยวนี้ละตั้งแต่มาแต่บ้านก็ได้ เพราะว่าข้าวแรงแล้วข้าวเทงก็แม้น <laughs> มาก็มาเอามาแต่เช้าพู หาก็ได้กินข้าวเดี๋ยวนี้ หาน้องไม้ก็มี
เขาเฮากะเละเละ
ใช่
มันก็เป็นงาม
นี่มันลูกผมเรื่องห้ามเขาเนาะ
เขาก็ฮ้อนเลย
มันไม่ลายอยู่เนาะ